สวัสดีครับ วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับการไล่แมลงวันมาฝากกันนะครับ ซึ่ง เป็นวิธีที่ ได้ผลมากนะครับ ก็คือผมได้ทดลอง หลายๆวิธีนะฮะ ก็พยายามหาวิธีไล่แมลงวันมา หลายปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เมื่อเร็วๆนี้ผมลองทดลองใช้ น้ำส้มควันไม้นะเอามา ผสมกับน้ำเปล่านะครับ น้ำส้มควันไม้ก็ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำ1 ลิตร แล้วก็ใส่ในขวด ฟอกกี้ที่เราใช้ฉีดเวลาเรารีดผ้านะครับ ก็ฉีดไปตรงบริเวณที่มันมีแมลงวันชอบมาเกาะนะครับ หรือสมมติว่าถ้าเป็นในห้องครัวเป็นต้นนะฮะ ก็ฉีดไป ตามผนัง รอบๆนะฮะ คือถ้าเป็นผนังที่เป็น ฉาบด้วยปูนไม่ทาสีนี่ก็จะฉีดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผนังที่มีพวก มีการทาสีอะไรนี้เราก็อาจจะฉีดไปตรงบริเวณพื้นก็ได้นะครับ คือพอพวกแมลงวันได้กลิ่นน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันก็จะค่อยๆหนีนะครับ คือมันอาจจะไม่หนีหมดเลยในทีเดียวนะฮะ อาจจะค่อยๆหนี สมมติว่าเราฉีดไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยหรือว่า1ชั่วโมงเนี่ย จำนวนของแมลงวันเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำได้ วันละครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเว้น ช่วงให้ยาวขึ้นเป็น 2-3 วันครั้ง 4 วันครั้ง 5 วันครั้งก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่ สถานที่นั้นด้วยว่ามีแมลงวันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็วิธีนี้ก็จะสามารถทำให้เราลดความรำคาญจากการรบกวนของแมลงวันได้ แล้วก็ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการ ลด พวก สิ่งเชื้อโรคที่อาจจะมากับแมลงวันได้ด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ผลดีมากนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผม Jirapan Subannapan ขอบคุณครับ สวัสดีครับ